ในส่วนของโปรโมชั่นแทรกเตอร์พี่ใหญ่คือเป็นรุ่น M เนาะก็ในส่วนของเดือนนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรุ่น M เราจะในส่วนของรุ่น M อะค่ะที่เป็นรุ่น เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด หรือ เอ็ม หกศูนย์ เอ็ม หกสอง นะคะที่ลูกค้าจะเอาไปทำไร่มันสำปะหลังเดือนนี้พิเศษให้ในพื้นที่ของเรานะคะฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะในส่วนของรุ่น M ที่เป็นตัวใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงขยับขึ้นมานะคะก็จะเป็นในส่วนของอ่าลูกค้าเก่าเกรด A A พลัส นะคะฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะ พร้อมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงสามชิ้นลูกค้าสามารถเลือกได้เลยหนึ่งเซตนะคะเป็นตัวรถฟรีดาวน์อุปกรณ์ได้สามชิ้นหรือลูกค้าจะเลือกเป็นอุปกรณ์สองชิ้นบวกกับตัวเครื่องยนต์ดีเซลก็ได้นะคะ
ค่ะบอกว่าเสียงภาพชัดเจนดีค่ะ
คุณประจำนะคะ เอ็ม ซี ทานข้าวหรือยังคะขอบคุณมากนะคะค่ะเดี๋ยวเราฟังกันก่อนเนาะก็ในส่วนของต่อมานะคะโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าใหม่ที่อยากได้รุ่น M เอาไปใช้ในงานไร่อ้อยระเบิดดินดานหรือว่าไถบุกต่างๆนะคะตอนนี้มีดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะลูกค้าผ่อนได้สูงสุดแปดปีนะคะลูกค้าที่ทำไร่มันไร่อ้อยไร่ข้าวโพดรับสิทธิพิเศษซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้ากันไปเลยค่ะ และอีกโปรโมชั่นหนึ่งสุดพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจรถแทรกเตอร์รุ่นใหญ่ของเราเป็นพี่ใหญ่สุดรุ่น เอ็ม หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะตัวนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ นี่นะคะที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอของเรานะคะลูกค้าที่สนใจเป็นรถแทรกเตอร์รุ่น เอ็ม หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะเดือนนี้สุดพิเศษไปเลยซื้อหนึ่งคันแถมฟรีรุ่น B Series อีกหนึ่งคันนะคะพร้อมกับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า ห้าพัน บาทค่ะ พร้อมกับฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานห้าเดือนไปเลยนะคะและ <coughs> และที่พิเศษไปกว่านั้นคือลูกค้าที่ซื้อแทรกเตอร์ทุกรุ่นจะได้รับในส่วนของแพ็กเกจบำรุงรักษาฟรีหนึ่งปีนะคะ ค่ะและขอฝากนะคะในส่วนของลูกค้าที่มีรถเก่าอยากนำรถคันเก่ามาตีเทิร์นนะคะเรามีการรับแลกเปลี่ยนสินค้านำรถเก่ามาตีเทิร์นเป็นรถใหม่เรารับตีเทิร์นสินค้าทุกประเภททุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะไม่ว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์รถเกี่ยวรถขุดรถดำนานะคะ อาจจะมีลูกค้าบางคนที่ยังไม่เคยตีเทิร์นแล้วก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะมันตีเทิร์นแล้วมันจะยังไงต่อเอาเงินไปทำอะไรได้บ้างนะคะตรงนี้นะคะในส่วนของการตีเทิร์นของเรานะคะก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าเราบริการให้ลูกค้าทุกๆด้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการนำคืนเงินคืนทั้งหมดเลยเพื่อให้ลูกค้าได้นำไปใช้จ่ายในครอบครัวได้นำไปซื้อผลซื้อปุ๋ยซื้อยาเอามาลงทุนในการทำการเกษตรก็ได้นะคะหรือว่าบางท่านอาจจะมียอดค้างกับสยามคูโบต้าลิสซิ่งนะคะตรงนี้เรามีบริการปิดยอดให้ลูกค้านะคะแล้วก็ หรือลูกค้าจะนำในส่วนของราคาตีเทิร์นเนี่ยมาทำเป็นเงินดาวน์รถคันใหม่ หรือเอามาจ่ายเป็นค่างวดก็ได้นะคะ ลูกค้าเราสามารถทำให้ลูกค้าได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ เพียงแค่ลูกค้าเลือกใช้บริการกับคูโบต้านครสวรรค์ฮั้วเฮงหลีนะคะ